นางอารดาเฟื่องทอง อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศเปิดมหกรรมแสดงสินค้าเกษตรนวัตกรรม Agri Plus Expo 2025 รวมสุดยอดสินค้าเกษตรนวัตกรรมไทย มุ่งส่งเสริมขยายตลาด ลุยเจรจาธุรกิจ ผลักดันสู่ตลาดทั้งไทยและต่างประเทศ พร้อมกิจกรรมเปิดเวทีสัมมนาเสริมความรู้ และคลินิกให้คำปรึกษาธุรกิจ ส่งเสริมธุรกิจเกษตรนวัตกรรมแบบครบวงจร
กรมการค้าต่างประเทศเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะส่งเสริมต่อยอดนะคะสินค้าเกษตรนวัตกรรมค่ะเนื่องจากเรามีการจัด เรียกว่าจัดประกวดนะคะผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรนวัตกรรม เพราะว่าสินค้าเกษตรเนี่ยเป็นเส้นเลือดใหญ่ของ ประเทศไทยนะคะแล้วก็เกษตรกรไทยเนี่ยก็เป็นผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างมากนะคะกับเศรษฐกิจของประเทศไทยเรานะคะกรมการค้าต่างประเทศเราก็อยากจะส่งเสริมให้เกษตรกรไทยเนี่ยมีรายได้ที่สูงขึ้น มีเพิ่มมูลค่ากับผลิตภัณฑ์ของเกษตรกรไทยให้มากขึ้นนะคะจากการขายสินค้าที่มีนวัตกรรมเป็นสินค้าเกษตรนวัตกรรมในงานนี้ค่ะ
ในปี 2568 นี้กรมการค้าต่างประเทศตั้งเป้าหมายในการส่งเสริมมูลค่าการค้าสินค้าเกษตรนวัตกรรมไทย ในมูลค่ากว่า 500 ล้านบาท ควบคู่ไปกับการยกระดับรายได้ของเกษตรกรและผู้ประกอบการอย่างยั่งยืน